กำลังจะปิดแล้วกับโอกาสที่จะได้กราบพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วที่รัฐบาลอัญเชิญมาจากวัดหลิงกวงเมืองปักกิ่งประเทศจีน มาประดิษฐานชั่วคราวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพระเขี้ยวแก้วจะเปิดให้กราบสักการะไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เวลา สองทุ่มตรงจากนั้นพระเขี้ยวแก้วจะถูกอัญเชิญกลับคืนสู่ประเทศจีน แล้วก็ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้กราบสักการะพระเขี้ยวแก้วอย่างใกล้ชิดได้บูชาอย่างเต็มที่แบบนี้อีกเพราะถ้าจะตามไปกราบที่วัดหลิงกวงก็จะเปิดให้คนทั่วไปกราบเพียงแค่ปีละหนึ่งวันเท่านั้น เมื่อมากราบพระเขี้ยวแก้วถ้าจะให้ได้อานิสงส์มากที่สุด ควรยังจิตให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธารักษาใจให้มีความสงบแล้วหาพื้นที่ก้มลงกราบด้วยความนอบน้อมจากนั้นจึงสมาทานศีลด้วยตนเองแล้วจึงสวดมนต์บทอิติปิโส ถ้ามีเวลาควรหาที่นั่งสวดมนต์ในมุมที่เหมาะสม แล้วสวดมนต์บทที่ชอบเป็นพิเศษเช่นบทพาหุงมหากาหรือบทพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเป็นต้นจากนั้นให้นั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนาถวายเป็นปฏิบัติบูชาสักห้าถึงสิบนาที เพราะพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่าผู้ใดแลจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกหรืออุบาสิกาก็ตามเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบปฏิบัติตามธรรมอยู่ผู้นั้นย่อมชื่อว่าสักการะเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันยิ่ง ดังนั้นเมื่อตั้งใจเดินทางมาถึงที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อมาบูชาสักการะพระเขี้ยวแก้วทั้งทีจึงควรบูชาให้ถึงที่สุดตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ จากนั้นจึงตั้งจิตอธิษฐานบารมีแล้วจึงกราบลงอีกสามครั้งก่อนไปเดินเวียนประทักษิณรอบมณฑปพระเขี้ยวแก้วสามรอบถ้าต้องการอานิสงส์พิเศษที่ทำให้มีความนอบน้อมมากขึ้นเข้าใกล้ธรรมะได้ง่ายขึ้นและเป็นเหตุที่ทำให้เกิดในตระกูลสูงหรือเป็นผู้ที่ใครเห็นก็เกรงใจอยู่เสมอ ควรถอดรองเท้าก่อนเวียนประทักษิณด้วย และเมื่อเข้าไปเวียนประทักษิณเสร็จสิ้นถ้ามีเครื่องบูชาก็นำเครื่องบูชาไปไว้จุดที่เขาให้วางแล้วจึงอธิษฐานบารมีอีกครั้งอาศัยบุญกุศลที่บูชาพระเขี้ยวแก้วเป็นเครื่องหนุนนำเป็นปัจจัยให้เกิดความสำเร็จต่อไป การได้เห็นได้กราบพระเขี้ยวแก้วได้ถวายความนอบน้อมถวายความเคารพเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัยย่อมมีอานิสงส์มากมีผลมากเสมอด้วยการกราบองค์สมเด็จพระบรมศาสดาในขณะที่พระองค์ยังทรงดำรงพระชนชีพอยู่ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขตลอดสิ้นกาลนาน ยิ่งถ้าได้พิจารณาให้เห็นเป็นธรรมจนเกิดปัญญาว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงล้วนดับไปเป็นธรรมดา แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเลิศ เป็นเอกบุรุษ เป็นมหาศาสดาโลก ก็ยังเสด็จดับขันธปรินิพพาน ดังนั้น